เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame แม้จะล้ม
Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะพามาที่เซิร์ฟจีนอีกแล้วครับผมสืบเนื่องจากครับผมสุ่มเสื้อของลูกว่าร่างสองไปฮะโอ้หมดเยอะเหมือนกันเปิดไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบครั้งฮะถึงจะได้ครับผมอ่ะรู้เขารู้เราครับผมลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งฮะวันนี้จะพาไปดูครับผม skin ครับผมหรือว่าเสื้อของตัวละครในเกม Slam Dunk เนี่ยที่ยังไม่เข้าไทยนะฮะว่ามีตัวไหนบ้างนั่นเองครับผมจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนะฮะว่าจะต้องเสียเท่าไหร่ครับผมเริ่มที่ตำแหน่งเซนเตอร์ก่อนเลยครับกับคนแรกนะฮะ Akagi ของเรานั่นเองครับผมไปดูฮะว่ามี skin อันไหนที่มาใหม่บ้างครับผมเลื่อนไปเลยขวาสุดครับผมที่มาใหม่ก็คือเสื้อตัวนี้เลยครับผมนี่ฮะเป็นนะฮะเสื้อแจ็คเก็ตครับผมสีเขียวอย่างนี้เลยฮะโอ้โหห่อนะฮะหุ้มด้วยนะฮะเสื้อแจ็คเก็ตแล้วข้างในเป็นเสื้อนะครับผมอ่าเสื้อสีส้มเนาะแล้วก็กางเกงขาสั้นสีขาวครับผมโอ้โห นึกว่าบอยแบนด์ที่ไหนนะฮะถือว่าเท่เหมือนกันครับผมกับเสื้อของ Akagi ครับผมไปดูนะฮะเซนเตอร์ตัวที่สองกันต่อเลยครับผมอ่าเป็นครับผมตัวนี้ครับผมน้องฝาแฝดของนะฮะ Akagi ของเราครับผมก็คือฮากาซังโงหรือกอและนั่นเองครับผมมาไปดูนะฮะว่า skin ของเขาเนี่ยหรือว่าเสื้อเป็นตัวไหนครับผมนี่เลยฮะขวาสุดครับผมเป็นเสื้อกล้ามอย่างนี้เลยครับผมโอ้แล้วก็พับในกางเกงด้วยฮะ นึกว่านึกว่าไปทำก่อสร้างอะไรหรือเปล่าฮะ <laughs> เท่ไปอีกแบบครับผมหลังจากที่แต่งตัวเรียบร้อยมานานครับผมกอแรกของเรานะขอเฮลเฮลบ้างครับผมในการใส่เสื้อกล้ามโชว์กล้ามอย่างนี้ครับผมอ่ะไปดูนะฮะตัวสุดท้ายของสายเซนเตอร์ครับผมอ่ะที่มี skin นะฮะนั่นก็คือตัวนี้นะฮะโอดะของเรานั่นเองครับผมเลื่อนไปขวาสุดเลยครับผมอ่ะจะมีอยู่สองตัวครับผมสีเขียวอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็สีกรมท่านะฮะสองตัวนี้จะแตกต่างกันตรงที่นะฮะกรมท่าจะมีนะฮะปลอกแขนสีขาวอยู่ด้วยครับผมเพิ่มความเท่นะฮะแต่สีเขียวจะไม่มีครับผมอย่างนี้นะฮะสีเขียวเป็นคอวีนะครับผมส่วนกรมท่าจะเป็น อ่าคอกลมอย่างนี้ครับผมนี่ฮะนี่ฮะแตกต่างกันอย่างนี้ครับผมอ่าเท่คนละแบบเลยครับผมใครสายโอดะอย่าลืมเลยนะครับผมอ่าเซนเตอร์ก็จะมีอยู่แค่ สาม ตัวครับผมไปดูตำแหน่งอื่นกันต่อ power forward ครับผมจะมีอยู่แค่ตัวเดียวที่มีเสื้อครับผมนอกนั้นนะฮะไม่มีเสื้อใหม่เลยครับผมตัวที่ผมพูดถึงก็คือซากุระงิร่างสองเลยครับผมไปดูเสื้อกันเลยฮะเสื้อนะฮะเสื้อฮะนี่เลยครับผมอ่าเป็นเสื้อกล้ามสีดำแต่มีเสื้อกั๊กนะฮะสวมอยู่ข้างนอกอีกชั้นหนึ่งครับผมเบอร์สิบนะฮะอันนี้ฮะตัวที่เราเห็นอยู่เสื้อสีดำนะฮะที่เข้าเมืองไทยนะครับผมแต่นะฮะจะมีชุดใหม่เข้ามานั่นคือเพิ่มในเรื่องของเสื้อกั๊กเบอร์สิบเข้ามานั่นเองครับผมอ่าตำแหน่ง power forward ก็จะมีแค่ซากุระงิร่างสองครับผมไปดูตำแหน่งอื่นกันต่อเลยครับผมกับตำแหน่งนะฮะ small forward ครับผมตัวแรกครับผม Rukawa ครับผมร่างแรกครับผมอ่าไปดูเสื้อของเขาฮะที่ยังไม่เข้าไทยเป็นตัวไหนครับผมเสื้อของ Rukawa ร่างหนึ่งครับผมตัวนี้เลยฮะเสื้อกล้ามโอ้โห สีนะฮะออกม่วงม่วงครับผมนี่ฮะอย่างเท่เหมือนกันนะครับผมโอ้โห ปกติจะไม่เห็นใส่เสื้อกล้ามนะครับผมร่างแรกนะพอมีเสื้อกล้ามเราเท่เหมือนกันแล้วฮะแล้วก็ร่างสองครับผมตามมาติดๆนะครับผมไปดูสกินของเขาครับผมหรือว่าเสื้อของ Rukawa ร่างสองครับผมนี่เลยฮะสีครับผมเขียวปีมาอย่างนี้เลยครับผมโอ้โห แต่ก็เท่ไปอีกอย่างนะครับผมโอ้โห เวลาอยู่ในสนามแข่งเนี่ยคงหูสีสะท้อนตาเสียเหลือเกินครับผมกับเสื้อกล้ามสีเขียวของเขาครับผมโอเคฮะไปดูตัวอื่นกันต่อใน small forward ครับผมอ่าเป็นเซนโดร่างแรกครับผมอ่า skin ของเขาครับผมไปดูฮะหรือว่าเสื้อของเขานั่นเองครับผมเป็นนี่ฮะเสื้อกล้ามครับผมออกจากฟ้าฟ้าเขียวๆอ่อนอย่างนี้ครับผม ปกติก็ไม่เห็นนะเซนโดจะใส่เสื้อแบบนี้ฮะอันนี้คือเป็นเสื้อกล้ามตัวแรกของเขาเลยฮะเท่เหมือนกันครับผมไปดูตัวสุดท้ายของ small forward ครับผมนั่นคือตัวนี้นะฮะโคงูเละหรือว่าเจ้าแว่นของเราครับผมไปดูเสื้อเขาครับผมอ่าจะมีอยู่สองตัวครับผมเป็นเสื้อแขนสั้นแล้วก็มีอ่าเสื้อกั๊กสวมอยู่ข้างนอกเบอร์ห้าแล้วก็เสื้อสีฟ้าอย่างนี้ครับผมโอ้โห ไม่ใช่ตัวหลักแต่ยังไงแต่มีเสื้อมานะครับผม เท่เหมือนกันนะฮะสองชุดครับผมอ่าไปดูตำแหน่งต่อไปได้เลยครับผมกับตำแหน่ง shooting guard ครับผมตัวแรกครับผมอันนี้เลยฮะชิโอซากิมาจากไหนเอ่ยครับผมมี skin กับเขาด้วยครับผมนี่ฮะเป็นเสื้อฮะแขนสั้นครับผมไม่ใช่แขนสั้นสิเป็นเสื้อนะฮะธรรมดาครับผมเสื้อเสื้อธรรมดาสีชมพูแล้วก็มีเสื้อกั๊กอยู่ข้างนอกหมายเลขแปดครับผมอย่างนี้เลยครับผมอ่า ไปดู shooting guard ตัวต่อไปได้เลยครับผมที่มี skin มีเสื้อใหม่นะครับผมนี่เลยฮะบุตรแห่งบุตรแห่งไฟครับผมมิจจี้หรือว่านะฮะมิสึอิของเราครับผมมาถือว่าเป็นตัวละครที่มีเสื้อเยอะเหมือนกันครับผมอันนี้เพิ่งเข้าไทยนะแล้วก็มีตัวนี้ครับผมที่ยังไม่เข้าฮะเป็นเสื้อแขนสั้นครับผมสีแดงเลือดหมูอย่างนี้เลยครับผมแล้วกางเกงสีดำนะครับผมโอ้โห เท่เลยฮะใส่ไปเดินเล่นได้นะฮะชุดนี้ก็ผมไปห้างก็ได้นะครับผมอ่าตัวต่อไปครับผมของ shooting guard ครับผมก็คือคนนี้เลยฮะมิยามัตสึนั่นเองครับผมมีเสื้อเขาด้วยนะไปดูครับผมอันนี้คือโอ้โหสุดจริงๆเสื้อกล้ามมิยามัตสึ ไม่ค่อยเห็นเลยนะแต่พอใส่แล้วก็โอ้โหเท่เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะเสื้อกล้ามของชายมิยามัตสึคนนี้ครับผมหมดแล้วนะฮะกับแต่ง shooting guard ครับผมไปดูตำแหน่งสุดท้ายกับ power forward เอ้ยไม่ใช่สิครับ point guard ครับผมพูดผิดนะฮะตำแหน่งสุดท้าย point guard คนแรกนะฮะต้องคนนี้เลยครับผมมากิของเราครับมีเสื้อเยอะเหมือนกันครับผมเสื้อที่ยังไม่เข้าไทยเป็นตัวนี้เลยครับผมเสื้อกล้ามครับผมโอ้โหกล้ามเหมือนมัดมัดเลยฮะสมเป็นเสื้อกล้ามนะฮะสีออกกรมท่าครับผมโนหนึ่งแห่งคานางาวะจะไม่มีเสื้อได้ยังไงครับผมไม่ ฮะไปดู point guard ตำแหน่งต่อไปครับผมนี่ฮะเป็นไปได้ยังไงยาซูดามีเสื้อครับผมเสื้อของเขาก็จะเป็นตัวนี้เลยฮะเสื้อแขนสั้นนะแล้วก็มีเสื้อกั๊กครับผมเบอร์หกสวมอีกชั้นหนึ่งครับผมประมาณนี้นะฮะ ไปดูกันต่อครับผมกับ point guard ตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้เลยครับผมโอ้โหมิยางิถือว่าเป็นตัวหลังเรื่องแล้วก็มีเสื้อเยอะที่สุดเลยมั้งครับผมตอนนี้นะฮะโอ้โห นี่ฮะเสื้อที่เพิ่งเข้าไทยเราก็จะเป็นตัวนี้ครับผมนี่ฮะลายคาดอย่างนี้แต่ที่ยังไม่เข้าไทยมีถึงสามตัวครับผมลายขวางอย่างนี้นะฮะแล้วก็สีฟ้าอย่างนี้ครับผมแล้วก็สีเหลืองครับผมเนี่ยตัวแรกจะเป็นลายลายตั้งนะฮะมีสีเขียวสีขาวแล้วก็สีเทาครับผมตัวที่สองก็จะเป็นสีเขียวอ่อนสีฟ้าแล้วก็ตัวที่สามเป็นเสื้อกล้ามสุดเท่เลยครับผมสีเหลืองกางเกงสีฟ้าอย่างนี้ครับผมโอ้โห สมแล้วนะครับเป็นบุตรแห่งสายฟ้าความเร็วดัดสายฟ้าอย่างมีอย่างงี้ครับผมอ่าท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูเสื้อนะฮะของตัวละครทุกตัวของเซิร์ฟจีนที่ยังไม่เข้าไทยนะครับผมอ่าพอจะเป็นอุทาหรณ์นะฮะว่าจะต้องเสียตังค์กันแล้วนะในการเตรียมตัวที่จะสุ่มเสื้อให้กับตัวละครของเรานั่นเองครับผมอ่าท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปครับผมอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ